กำลังคิดอะไรโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์มีกวางตัวหนึ่งกำลังหาอาหารกินในป่า ในระหว่างนั้นเองมันรู้สึกกระหายน้ำเป็นอย่างยิ่ง มันจึงเดินมาที่ลำธารเพื่อที่จะดื่มน้ำดับกระหาย ในระหว่างที่มันดื่มน้ำดับกระหายนั่นเอง มันก็เห็นเงาของตัวเองที่อยู่ในลำธารนั้น เห็นเขาที่อยู่บนหัวของมันมีความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง มันจึงชื่นชมและขอบคุณความสวยงามของเขาของมันที่อยู่บนหัวของมันทำให้มันเป็นกวางที่มีเสน่ห์ แต่ในขณะนั้นเองมันเหลือบไปเห็นขาอันเรียวเล็กของมัน มันก็ตำหนิขาที่เรียวเล็กของมันว่า เมื่อขามาเปรียบเทียบกับเขา แล้วรู้สึกไม่สมกันเลย ถ้าขามีความสวยงามมากกว่านี้ เราคงจะเป็นกวางที่มีเสน่ห์มากกว่านี้อย่างแน่นอน และในช่วงที่มันกำลังตำหนิขาตัวเองนั่นเอง มีนายพรานและหมาล่าเนื้อกำลังล่าสัตว์อยู่ในป่า ด้วยสัญชาตญาณของสัตว์ป่า เมื่อมันได้ยินเสียงนายพรานและหมาล่าเนื้อนั้น มันจึงวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต และมันก็ใช้ขาของมันเนี่ยครับ วิ่งหนีออกจากจุดที่เสี่ยงภัยมายังจุดที่ปลอดภัยด้วยขาที่เรียวเล็กของมันได้อย่างคล่องแคล่วและว่องไว แต่ในระหว่างทางนั่นเอง เขาที่สวยงามเจ้ากรรมนี่เองทำให้เขาของมันไปเกี่ยวกับกิ่งไม้ และมันไม่สามารถสลัดตัวมันเองออกจากกิ่งไม้ได้ ไม่นานนายพรานและหมาล่าเนื้อก็ตามมาจนถึงที่จะเอาชีวิตมันได้ ตอนนี้มันรู้สึกผิดอย่างยิ่ง ที่ไปมัวยกย่องในสิ่งที่สวยงาม ซึ่งเป็นเขาของมัน แต่หาประโยชน์อะไรไม่ได้เลยในชีวิตของมัน และไปตำหนิติติงขาของมันที่นำพามันไปทุกที่ทุกทางได้อย่างคล่องแคล่วและว่องไวตามที่มันต้องการ ในชีวิตของพวกเราก็เหมือนกันนะครับ เราเองกำลังยกย่องส่งเสริมเชิดชูบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งอาจจะไม่มีประโยชน์อะไรในชีวิตเราเลย แต่เรากำลังละเลยดูหมิ่น ดูถูกสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่งกับชีวิตของเรา หลายสิ่งหลายอย่าง เรากำลังให้คุณค่าในสิ่งผิด หลายสิ่งหลายอย่าง เรากำลังด้อยค่าในสิ่งที่มีคุณค่า วันนี้อะไรที่มีค่าสำหรับคุณ คุณลองทบทวนให้ดี และคุณลองย้อนกลับไปหาสิ่งนั้น เพื่อสิ่งนั้นจะได้กลับมาเป็นสิ่งที่มีคุณค่าคู่กับชีวิตของคุณ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ